ผู้ประกอบการเรือสำราญวิงวอนไปยังรัฐบาลขอให้ส่งเสริมและผลักดันคนไทยสู่อาชีพพนักงานบนเรือสำราญสายเรือทั่วโลกเปิดรับอีกกว่า หนึ่งแสน อัตราภายในปี สองพันยี่สิบแปด ครับ สมาคมวิชาชีพเรือสำราญชี้แจงถึงอัตรากำลังและคุณสมบัติพร้อมประกาศรับคนไทยเข้าทำงานบนเรือสำราญยอดนิยมอย่างเรือสำราญสายดิสนีย์มากกว่า สองพัน อัตรากว่า สามสิบ ตำแหน่งรวมถึงระดับผู้จัดการด้วยมีสถานศึกษาและประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมากครับ ทางด้านของนางสาววิศวานีสหพัฒนประเสริฐกรรมการผู้จัดการบริษัทจัดหางาน ที เอส ที ซี ไทยจำกัดคาดการณ์ว่าอีก ห้า ปีข้างหน้านั้นจำนวนเรือสำราญจะเพิ่มขึ้นอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีเรือสำราญต่อใหม่อีก สี่สิบสี่ ลำเพิ่มขึ้นคิดเป็นตำแหน่งงานใหม่ที่เพิ่มอีกถึง หนึ่งแสน อัตราเป็นร้อยละ สิบ ปัจจุบันมีอัตราการจ้างของพนักงานเรือสำราญทั่วโลกอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน อัตรา มีเงินเดือนระหว่าง ห้าหมื่นห้าพัน บาทถึง สองแสน บาท อีกทั้งยังมีสวัสดิการที่ดีกินฟรีอยู่ฟรีเดินทางฟรีและที่สำคัญไม่มีการหักค่าหัวคิวหรือค่านายจ้างนายหน้าใดๆทั้งสิ้นทางด้านของนายวีระเดชฤทธิชัยนายกสมาคมวิชาชีพเรือสำราญกล่าวว่าคนไทยนั้นมีคุณสมบัติหลายอย่างที่เรือสำราญต่างประเทศอยากได้คนไทยมี service mind เป็นที่ประทับใจแต่ว่าน่าเสียดายครับที่คนไทยไปทำงานบนเรือสำราญนั้นปัจจุบันไม่มากนักทั่วประเทศก็ไม่เกิน ห้าพัน คนครับทั้งๆที่เป็นอาชีพที่มีรายได้สูงและสวัสดิการที่ดีจึงขอไปทางรัฐบาลครับว่าให้ส่งเสริมเรื่องนี้หน่อยส่งออกแรงงานฝีมือด้านการโรงแรมสู่อาชีพเรือสำราญอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อผลักดันคนไทยสู่อาชีพพนักงานบนเรือสำราญที่สายเรือทั่วโลกจะเปิดรับกว่า หนึ่งแสน อัตราภายในปี สองพันยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้ครับ